รู้จักบอยแบนด์ตัวท็อป last one skill ก็ปัง visual ก็เป๊ะ คนแรก ต้าอู พี่ใหญ่ main vocal ผู้คว้าอันดับหนึ่งจาก Last Icon ต้าอู ฝันอยากเป็นศิลปินตั้งแต่เด็ก เคยปรากฏในเวทีใหญ่อย่างลาเบนดา และมีโอกาสประเคนที่ประเทศจีนถึง 2 ปี คนที่ 2 เป็นต่อ vocal ที่มาพร้อมกับทักษะภาษาจีนที่เป็นเลิศ เพราะมีดีกรีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนานาชาติเซี่ยงไฮ้ ต่อกันที่เจลเลอร์ main dance และแรปสายโหด ประสบการณ์การเต้นเรียกได้ว่าโชกโชน เพราะเคยเข้าแข่งขันในรายการ Stage K และเคยเต้นเป็น backup ให้กับศิลปินวง BTS มาแล้วออฟโรด visual สไตล์หนุ่ม friendly นอกจาก skill ร้องเต้นแล้วออฟโรดยังโดดเด่นด้านการแสดง และมีผลงานมาแล้วหลากหลายด้วย มาที่คนสุดท้าย น้องเล็กสุด cute ไดมอนด์ผู้นำเทรนด์แห่ง last one จนเกิด #กุ๊กกูไดมอนด์Challenge ทั้งห้าหนุ่มพร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้ามาลอง เมื่อคุณพร้อม just come test me.